สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาจากกลุ่มธุรกิจคาเฟ่นะคะ เราอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปคาเฟ่ที่เปิดใหม่ของเราค่ะ และเนื่องในโอกาสที่ว่าวันนี้เป็นวันเปิดร้านวันแรกนะคะ เราก็จะมีบริการเครื่องดื่มฟรีค่ะ โดยเครื่องดื่มที่เราจะเสิร์ฟให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มประเภทของชาและกาแฟค่ะ เนื่องจากเครื่องดื่มประเภทชาและกาแฟ ทางร้านเราได้คัดสรรมาอย่างดีเพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ และเรื่องที่เราอยากจะแนะนำต่อไปนะคะ ก็คือ 3 โซนภายในร้านค่ะ โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนสำหรับลูกค้าทั่วไปที่สามารถถ่ายรูปเล่นและนั่งเล่นได้ โดยไม่รบกวนลูกค้าโซนอื่นค่ะ โซนที่2นะคะ ก็จะเป็นโซนสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะทำงานค่ะ โดยลูกค้าสามารถจองห้องกับทางเพจของร้านได้ค่ะ และโซนที่3นะคะ คือโซนของสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยลูกค้าสามารถนำสัตว์เลี้ยงของตนเองเข้าไปภายในร้านได้ค่ะ โดยเพียงแค่จ่าย 100 บาทค่ะ ส่วนในเรื่องของส่วนลดนะคะ ก็จะมีเซลล์ 10% สำหรับลูกค้าที่เกิดวันนั้นนะคะ และมีเซลล์ 10% ในส่วนของลูกค้าที่ต้องการจะทำงานนะคะ โดยแสดงบัตรนักเรียนนักศึกษาหรือบัตรพนักงานค่ะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่ที่ซอยลำพูคลอง 6 ค่ะ ทุกคนสามารถเข้ามาแวะเวียนแวะชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ